ถ้าเราพูดถึงโดรนคามิคาเซ่ในปัจจุบันนี้ มันคือ missile manual ที่โจมตีได้แม่นยำในระดับเซนติเมตร ข้อดีของการใช้โดรน มันสามารถใช้งานได้หลายบทบาท เช่นการลาดตระเวน สอดแนม ทิ้งระเบิด และบึ้มตัวเอง เพื่อนๆหลายคนคงรู้กันแล้วว่า กองทัพไทยของเราได้นำมาใช้ในสงครามจริง คือการนำมาหย่อนระเบิดบึ้มกองทัพเขมร แต่สิ่งที่เรายังไม่เห็นก็คือ โดรนแบบคามิคาเซ่เหมือนที่ใช้ในสงครามรัสเซียยูเครน สำหรับเพื่อนๆ คิดว่าเราควรสร้างโดรนแบบคามิคาเซ่ขึ้นมาประจำการไหม และกองทัพไทยของเราควรก่อตั้งกองทัพโดรนสำหรับแนวหน้าให้เหมือนยูเครนไหมครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และ อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆ มาเจาะลึกโดรนราคาถูกที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะมันสามารถสร้างผลกระทบได้มากกว่าขีปนาวุธหลายล้านดอลลาร์ ก็คือโดรนรัสเซียที่มีชื่อว่า Geran-2 ในภาษารัสเซียก็คือ Geran-2 และชื่อที่หลายคนรู้จักก็คือ Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งมันถือเป็นโดรนคามิคาเซ่ที่สร้างผลกระทบให้ยูเครนได้อย่างมาก ถ้าชอบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการส่งของขวัญเป็น Super Thanks หรือสมัครสมาชิกรายเดือนเริ่มต้นที่ สามสิบ บาท Geran-2 จริงๆแล้วมันก็คือโดรนคามิคาเซ่ของอิหร่านอย่าง Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายโดยเฉพาะ หรือโดรนคามิคาเซ่ ลักษณะของโดรนรุ่นนี้นะครับ มีความยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร ปีกกว้าง สองจุดห้า เมตร น้ำหนักรวมประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม และใช้งานเครื่องยนต์ลูกสูบ เอ็ม ดี ห้าร้อยห้าสิบ หรือ เอ็ม ดี เอ็ม ห้าร้อยห้าสิบ ที่ผลิตขึ้นในอิหร่าน แต่ทว่าต้นแบบของมันมาจากเครื่องยนต์ของจีนที่มีกำลัง ห้าสิบ แรงม้า ซึ่งสามารถทำความเร็วในการบินได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทว่าสิ่งที่สำคัญของมันก็คือ สามารถบินได้ไกลประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ทำให้โจมตีเข้าไปยังแนวลึกของยูเครนได้ แม้ว่าถูกปล่อยจากชายแดนของเบลารุส หรือแหลมไครเมีย ระยะของมันก็ไกลมากพอ ซึ่งไม่ต่างจากเครื่องบินรบ หรือขีปนาวุธราคาแพง ตอนแรกที่รัสเซียนำเข้ามาใช้งาน Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก รัสเซียได้ปรับแต่งหลายอย่าง เพื่อให้เข้ากับแนวรบและสภาพแวดล้อมของยูเครน ในขณะเดียวกันนะครับ ได้รับชื่อใหม่ว่า Geran-2 รัสเซียถือได้ว่าทำมันออกมาได้ดีมาก เพราะในปัจจุบัน Geran-2 เหนือกว่าชาเฮดอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีและขีดความสามารถ หนึ่งในจุดเปลี่ยนที่สำคัญ คือการปรับเปลี่ยนวัสดุ เพราะเดิมทีโดรนชาเฮดใช้ตัวถังแบบรังผึ้งที่มีความยากและนานในสายการผลิต แต่ทว่า Geran-2 ของรัสเซียเปลี่ยนมาเป็นไฟเบอร์กลาสเสริมคาร์บอน ที่สายการผลิตของรัสเซียสามารถผลิตได้เร็วและใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่า และสิ่งที่อันตรายของ Geran-2 คือหัวรบของมันที่บรรทุกเพิ่มขึ้นมากกว่ารุ่นเดิมประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม ไปจนถึง เก้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งทำให้สามารถเจาะเกราะหรือทำลายโครงสร้างขนาดใหญ่ได้ เช่น คลังแสงหรือสถานีไฟฟ้าและฐานเรดาร์ การทำลายของ Geran-2 มากกว่ารุ่นเดิมหลายเท่า สิ่งที่ได้รับความสนใจคือระบบนำทางของโดรน ส่วนระบบที่รัสเซียใช้งานก็คือโคเมตา เอ็ม ซึ่งมีความสามารถต้านสัญญาณรบกวน จี เอ็น เอส เอส ได้ดีขึ้น ในบางรุ่นของ Geran-2 ได้รับการติดตั้งกล้องแบบ พี ที ซี พร้อมโมเด็ม สี่จี สำหรับการส่งภาพแบบเรียลไทม์ที่ส่งภาพไปยังศูนย์ควบคุม ข้อมูลที่เราได้กล่าวมา รัสเซียไม่ได้เปิดเผยข้อมูลโดยตรง แต่คือรายงานของยูเครนและอังกฤษที่ได้ศึกษาข้อมูลของ Geran-2 ตามรายงาน Geran-2 มันมีความเหนือกว่าโดรนคามิคาเซ่รุ่นอื่น หรือของอิหร่านในด้านเทคโนโลยี คือระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณ ซึ่งถือได้ว่าคือโดรนที่มีระบบป้องกันขั้นเทพ ถึงแม้ว่าสัญญาณดาวเทียมและ จี พี เอส ของ Geran-2 ถูกรบกวนสัญญาณ มันก็สามารถล็อกเป้าได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมีการพบว่าโดรนคามิคาเซ่ของรัสเซียมีตัวรับส่งสัญญาณ เจ็ด ตัว พร้อมไมโครคอนโทรลเลอร์ สาม ตัว สำหรับวิเคราะห์และต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ต่อให้มีการบล็อกสัญญาณ หรือยิงสัญญาณรบกวน Geran-2 มีความสามารถต้านทานและบินต่อได้ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม มีรายงานของการพัฒนาหัวรบนิวเคลียร์และสะเก็ดระเบิดทังสเตน ซึ่งมีข่าวว่ารัสเซียใช้เป็นหัวรบให้กับ Geran-2 ที่มีความคล้ายกันกับหัวรบขีปนาวุธ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส รุ่น เอ็ม สามสิบ เอ หนึ่ง และ เอ็ม สามสิบ เอ สอง โดยที่เจ้าหน้าที่ของยูเครนรายงานว่ารัสเซียได้อัปเกรดครั้งใหญ่ ได้แก่หัวรบ เครื่องยนต์ แบตเตอรี่ และตัวถัง ที่ทำให้มันอันตรายมากขึ้น เพราะว่า Geran-2 เวอร์ชันนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่โดรนคามิคาเซ่ ซึ่งมันสามารถพกพาหัวรบร้ายแรงที่พอกับนิวเคลียร์ขนาดย่อส่วน รายงานของปี สองพันยี่สิบสี่ รัสเซียได้พัฒนาหัวรบนิวเคลียร์รุ่นใหม่ และหัวรบเทอร์โมบาลิก คือ Geran-2 ที่ติดตั้งหัวรบ เก้าสิบ กิโลกรัม แต่ทว่าเวอร์ชันนี้มีการลดขนาดถังเชื้อเพลิง และเปลี่ยนจุดติดตั้งหัวรบใหม่ ซึ่งทำให้ Geran-2 ที่มีหัวรบ เก้าสิบ กิโลกรัม พิสัยการบินลดลงเหลือประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร แต่มันก็สามารถโจมตีทั่วยูเครนได้ ส่วนหัวรบเทอร์โมบาลิก คือหัวรบขนาด ห้าสิบสอง กิโลกรัม ที่รัสเซียใช้ในการโจมตีฐานทัพ สีของ Geran-2 รัสเซียใช้เป็นสีดำสำหรับปฏิบัติการเวลากลางคืน ถ้าพูดถึงจำนวนของรัสเซียที่สามารถผลิตได้ คาดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า สายการผลิตของรัสเซียสามารถทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำต่อวัน ซึ่งคาดกันว่ารัสเซียผลิตโดรนรุ่นนี้รวมกันมากกว่าประมาณ สองหมื่นหกพัน ลำแล้วนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ถ้ารัสเซียปล่อยโดรนใส่ยูเครน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำต่อวัน เพื่อนๆคิดว่ายูเครนรับมือไหวไหม เพราะการโจมตีด้วยโดรนของรัสเซีย พวกมันขึ้นบินไปเป็นฝูง ต่ำสุดประมาณ สิบ ลำ หรือมากกว่าหลายร้อยลำพร้อมกัน ซึ่งสามารถโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ยูเครนได้จากนานาชาติ ไม่สามารถสกัดได้หมดทุกลำ ถ้าพูดถึงด้านราคา มันไม่คุ้มที่ต้องแลกกับการสกัดกั้นโดรนของรัสเซียด้วยขีปนาวุธ เพราะสายการผลิต Geran-2 ของรัสเซียใช้ต้นทุนที่ต่ำมาก เพราะราคาต่อหน่วยของ Geran-2 อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ ในขณะที่ขีปนาวุธที่ยูเครนใช้สกัดกั้นบางรุ่นมีราคาสูงกว่า ห้าแสน ดอลลาร์ ทำให้การสกัดกั้นโดรนหนึ่งลำมีราคาที่ต้องจ่ายมากกว่า สิบ เท่า เพื่อนๆลองคิดดูว่า ถ้ารัสเซียยิงไปร้อยลำในหนึ่งวันเราต้องสูญเสียมากแค่ไหน และตอนนี้บางรุ่นของ Geran-2 มีการใช้งานกล้องอินฟราเรดและระบบ เอ ไอ แต่สิ่งที่สำคัญ รัสเซียใช้งานชิปของ NVIDIA ในการประมวลผล ซึ่งทำให้โดรนสามารถเลือกเป้าหมายจากสัญญาณความร้อนได้ เช่น รถถัง เครื่องปั่นไฟ หรือทหารราบในเวลากลางคืนได้อัตโนมัติ ถ้าพูดถึงฝั่งบ้านเราในช่วงเวลานี้ เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันแล้วว่า เราก็ใช้งานโดรนเหมือนกัน และที่ไทยของเราก็กำลังพัฒนาโดรนคามิคาเซ่ซึ่งมีความคล้ายกันกับชาเฮดของอิหร่าน แต่การพัฒนาโดรนให้เหมือน Geran-2 ของรัสเซีย เพื่อนๆคิดว่าศักยภาพของไทยสามารถทำได้ไหม ส่วนตัวเรามองว่าประเทศไทยของเรามีพื้นฐานเทคโนโลยีโดรนและอากาศยานไร้คนขับ ทั้งบริษัทเอกชน และสถาบันวิจัยของกองทัพ ศักยภาพของไทยสามารถทำได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ การสร้างโดรนแบบ Geran-2 ของรัสเซีย ต้องสามารถผลิตได้จำนวนมาก ขณะที่ใช้ต้นทุนต่ำ แต่มีเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นระบบต่อต้านสัญญาณรบกวน กล้องอินฟราเรด พร้อมระบบ เอ ไอ ที่ใช้ในการล็อกเป้า แต่ทว่าช่วงแรกของการวิจัยใช้ต้นทุนที่สูงมาก เพราะ Geran-2 ไม่ใช่โดรนคามิคาเซ่ทั่วไป แต่ถ้าเราสามารถพัฒนาได้จริง สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ผลตอบแทนทางยุทธศาสตร์สูงมาก เพราะเรามีอาวุธราคาถูกที่เพิ่มมิติใหม่ในการป้องกัน และโจมตีได้อย่างแม่นยำ ทั้งการลดความเสี่ยงของกองทัพที่สำคัญประหยัดงบในระยะยาว Geran-2 ของรัสเซีย มันไม่ใช่ปัญหาแค่ในยูเครน แต่มันคือสัญญาณเตือนไปทั่วโลกที่มาถึงไทยเราด้วยเช่นกัน เพราะถ้าเกิดมีความขัดแย้งในภูมิภาคอาเซียนของเรา แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามใช้โดรนลักษณะนี้ เพื่อนๆคิดว่าเราจะรับมือยังไง เพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเรามองว่าการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศของไทย เราอาจจะต้องไปในทิศทางเทคโนโลยีเลเซอร์ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือ jamming เพราะมันคือเทคโนโลยีที่ใช้ต้นทุนต่ำในการป้องกัน แม้ว่าช่วงแรกเราอาจจะต้องสูญเสียเงินทุนอย่างมหาศาล เพื่อนๆล่ะครับ มองยังไงเกี่ยวกับการป้องกันในอนาคตอันใกล้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ